วันนี้ก็พี่บัวกลับบ้าน
เดี๋ยวเว้ยหัว
<laughs>
เดี๋ยวมันจะ
ไป
เอาข้ากับเองมันต้องถูกกันมาช่วงนี้
<laughs>
อย่ามาใกล้พี่เลย
อันนี้ขี่พี่บัวกลับบ้าน ขอเกาะหน่อยนะครับ ขอขึ้นลังกลับบ้านหน่อยนะครับ
ผมยาง ยัง ที่ไปตื่น
อะไรลูกจะไปไหนก็ไปเลยแต่อย่าวิ่งหาช้างเขานะลูก <laughs> กลับบ้านตามตูดน้องกลับบ้าน นี่พี่เชนไปด้วย สูงแห้งใช่ปะ สูงมากเลยพี่บัว
โอ้
โอ้ นี่เลย ดูระยะครับ
โอ
สูงมาก้เลยแต่ก่อนไม่สูงเท่านี้นะครับแม่ๆ แต่ก่อนไม่สูงเท่านี้เลย วันนี้เริ่มโตแล้วเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
เหนื่อย ปล่อยมันยังไกล เยอะไป
เห็น ผมก็อ้วนสูงใหญ่สง่างาม
ฮะ
ไปโทรมาเนาะ
โอ้ โอ้ ไม่ได้ไปดอกลูก
ไม่ได้ไป
ป๋าไม่ได้ไป ป๋าไม่ได้ไปดอกป๋าไม่ได้ไป
<laughs>
ฮะ
เมียโทรตาม
อะไรตรงนั้นลูก
ลูกชายโทรตามแล้วป๊าป๊าไม่กลับบ้านนะ
อะไรยังลูกเอ้ย ฮะเอาหัวล้น
<laughs>
อีไม่ใช่ไปเลยมันรูปโลแต่มันโลรูปพอมันนี่
เย้ นี่ <laughs> ยอจะได้เขาจะคล้องเอา
เนี่ยนุ่มนี่ป้าไปได้ครับป้าไปได้ครับ เอาไปก้อนแล้วป้าเอาปากไปมัดก้อนลูก เดี๋ยวป๊าเอาสั่งไปมาก่อนได้ไปดอก
เดินตามตูดน้องกลับบ้านเลย โน่เนาะ เอ้ยขี้โผล่จะได้อ้วนเองเถอะลูก ลดหุ่นบ้างนะ ฮะลดหุ่นบ้างนะ
บอกช้างแล้วบอกควาน
ทั้งสอง
บอกช้างแล้วบอกควาน
ทั้งสอง
เฮ้ยนะออกกำลังกายเร็ว
ไปแล้วเอ้า ไปแล้ว <laughs> นรินพานาโนลดหุ่นแล้ว
เอาไป ตะเลิดดีๆซะ อาจารย์ที่ได้ออกกำลังกายเป็นโคตรออกกำลังกายเลย
ไปแล้ว ไปแล้วพี่บัวจำเอาแล้วพี่บัว <laughs> ไม่ไหวแล้วหนูวิ่งไม่ไหวแล้ว หนูขอเดินดีกว่าหนูวิ่งไม่ไหวแล้ว โอ้เดินเร็วมากเลยพี่บัว ช้าๆนะครับ
โอ้ยปวดหัวนี่ บ่ได้ไป มันเกี่ยว คนไทยเสียงมัน
โอ้ ตอนไหนงานจะโผล่นี่ลูก
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวที่เป็น คนย่างเนอะล่างอะไร
ไปแล้ว เอ้าทำไมเดินล่ะลูกไม่ออกกำลังกายเหรอ
เมื่อยแล้วจ้ะ มันทางมันข้าม
หนูเหนื่อยแล้วเหรอลูก หนูไม่ออกกำลังกายเหรอคะ นาโนบอกหนูเหนื่อยแล้วค่ะหนูวิ่งไม่ไหวแล้ว โอ้คนมาทำอะไรเยอะจัง เออไปแล้ว หนูเหนื่อยแล้วค่ะหนูไปอาบน้ำนอนดีกว่า ไป อาบน้ำลูกอาบน้ำ อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยครับ <laughs> ไปอาบน้ำกัน
อาบน้ำ อาบน้ำ
โอ้
เขาจะพากัน
ไหนไหนไหนดูงาหน่อย
นี่เซมกันเลย
ว้าวนี่ไงงาโผล่แล้วครับ
บางทีสีใหญ่เนาะปลาสีน้อย
ในเฮืองสูงน้ำเอา เอา
อยู่ได้ กินน้ำมั้ย
เอาลูกเอา
อย่างงามเลยเอาไป
โอ้ โอ้ เต็มทุกส่วนเลยครับนี่
ไอ้
ผู้สาวมาแล้ว
อ้วนตบเลย
สาวปีมาหาแล้ว
สาวมาหา
โอ้ยอาบน้ำนี่
อาบน้ำย่านมาท่านมา ผู้เบานี่ ผู้เบานี่เอาอี
อ๋อ
ขึ้นได้เยอะผู้เบา
จะของมันคึกมา
แต่ของบ่คือกับต่างคือ
โอ้ ของบ่คึกจะสั่งคึก
เออ
อาบไม่คนนึงอาบไม่สร้างนี่
พี่บัวรับตั้งก่อยไปบ่ได้
มาเลย
เลยครับ
ถอย ถอยอ้วนถอยลูกบัวครับถอยลูกถอย
องคลักษ์ องคลักษ์ออกมาเพียบเลย
เห็นไหม ครับไปเลยครับ
น้ำเยอะนะคะ
ไม่กินน้ำเหรอ
กินครับ วันนี้ไม่กิน
สงสัยอิ่มแล้วมั้ง ไม่กินน้ำเหรอครับ
อุ้ยเกี่ยวไป ไอ้ง่วงไอ้ง่วงอยู่บ้าน ที่ผ่านปะ
งั้นก็เอาเกียวมาเกี่ยววะ
สั่งมากินเนาะ
เอาก็เอาเกียวมาเกี่ยวไปให้งัววะ
ก็มัน
เอ๊ะ กะมันวะล่ะ <laughs> ถึงเชื่อมแล้วครับต่อไปก็จะไปผูกไว้ พี่บัวนอนไหนเนี่ย
อะไรคนเยอะเลย
พี่บัวนอนไหนเนี่ย โอ้ยพี่บัวนอนไหนครับ นี่นอนที่เดิม ฮะ นอนที่เดิมแล้วครับพี่ชื่อนอนนี่ เสร็จแล้ว
กลับบ้านอยู่ บัวกลับมือเล่น
ไหนจะ
เอารถถอยออกให้พี่สักนิดนึงหน่อย
งานเข้าแล้วพี่แซมปอกรุดแล้ว ทำไงครับแม่ๆช่วงนี้ เหมือนจะตกมัน อยู่กับพี่ชื่นนอนกับพี่ชื่นแล้ววันนี้นอนกับพี่สาว เสร็จยังครับ เสร็จหรือยังครับ
บ่ได้ขี่ไส้
อ่ะพี่บัวนอนลง พี่บัวนอนลง นอนลงนอนลง โอเค ขอบคุณครับเอา โอ้ยขอบคุณครับ โอ้โหอ้วนมากเลย โอเคครับแม่ๆก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน นี่ขอบคุณครับ